คริสเราอ่ะ อ๋อจับกับแฟนคลับตรงนั้นอยู่
โอ้โหยืนขนาดนี้
โหมืด ยืน
โอ้โหเพราะแฟนคลับเดินมากูว่าไม่มีนี่ละ เอ๊ะพรุ่งนี้ถ่ายยิ้มหวานๆ
เฮ้ย ทำไมไม่วิ่งบันไดเลื่อนตามละ
เลยไม่กล้าตามไง
มัน
การยินดีด้วยนะ
อุ้ยตายไหมปิดกระจกดิปิดกระจก ปิดกระจกปิดกระจกปิดกระจก
ไปขวานะ
ไม่
พี่กันกี่โมงไปได้ปะเนี่ย ไปได้ปะไปได้ไหม ไปได้ปะ ไปได้ปะ ไปได้ไปไปมาเจอกันไปไป ไปจะไม่ไป ไม่ไปปะ
ไม่รู้เขาไม่ไปเหรอ
เขาบอกมาแล้วอ่ะ เขาเขียนที่มา
ไปก็ไปไปก็ไป ไปทำไม
ไปที่ไหน
ฮะ
พี่โนบอก
ไปนะ
รู้นางเอกยังอ่ะนางเอก รู้ยังพี่กันนะใครอ่ะ นั่นน่ะ
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูเองพี่กันบ๊ายบาย พี่กันบ๊ายบายจ้า รักสิจริงปะเนี่ย